ปาณาติปาตาเวรมณี อทินนาทานาเวรมณี กาเมมุสาสุราเม ศีลคือข้อห้ามธรรมคือข้อให้ พุทธองค์ตรัสไว้ ชี้ทางใจให้ภาคเพียร เบญจศีลเบญจธรรม ท่องจำสมัยเราเป็นนักเรียนธรรมะไม่เคยแปลเปลี่ยน แต่เรายังจำได้ไหม มาทวงคำมั่นหมู่บ้านศีลห้า ถือเป็นพันธะ ชาวพุทธทุกคนทั่วไทย สำนักพุทธขับเคลื่อนธรรม จุดเทียนสว่างที่กลางหัวใจ สั่ง
สวัสดีค่ะ ในโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 ต้นแบบประจำปี 2564 ประจำหนกลางนะคะ ในโครงการนี้ได้มีจังหวัดที่เข้าร่วมด้วยกันทั้งสิ้น 23 จังหวัดค่ะ ในการนี้พระเทพเสนาบดีประธานคณะกรรมการตรวจเยี่ยมโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 ต้นแบบปี 2564 พร้อมคณะกรรมการค่ะ ได้ทำการลงพื้นที่ไปที่ชุมชนท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ชุมชนแห่งนี้นะคะ มีตลาดที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนที่เรียกว่าตลาดสองวัฒนธรรมไทยจีนนะคะ ได้มีสินค้ามาจับจ่ายใช้สอยอย่างมากมายค่ะ และอีกทั้งชุมชนแห่งนี้นะคะ ยังได้มีการรวมตัวกันวิปัสสนาภายในหมู่บ้านอีกด้วย เรื่องราวของชุมชนแห่งนี้จะน่าสนใจขนาดไหน ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ครับกับผมผู้ใหญ่ศักดิ์ชัยใจสนิทนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลถอนสมออำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีนะครับวันนี้นะครับหมู่บ้านของเรานะครับมีความยินดีนะครับที่ได้รับเลือกนะครับในการเป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้า หมู่บ้านของเราเป็นตลาดไทยจีนคนจีนส่วนมากประมาณ 80% นะครับที่มาอพยพมาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านของเราและนอกจากนั้นเรายังมีอาหารจีนได้แก่จุกกล้วยนะครับจุกกล้วยมีอาหารขายทุกประมาณเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็ยังมีผลไม้ที่ขึ้นชื่อของเราก็คือกล้วยหอมคาวานิชนะครับซึ่งเราเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับของอำเภอท่าช้างเราสามารถส่งกล้วยนะครับไปยังต่างประเทศ นอกจากนั้นนะครับเรายังมีวัดโบสถ์เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในหมู่บ้านนะครับนอกจากนั้นนะครับ พี่น้องของเรานั้นยังรักษาอุโบสถนะครับ เช้าก็ตักบาตรนะครับแล้วก็ กลางวันก็รักษาศีลนะครับ ซึ่งอยู่ในวัดนะครับ ในโบสถ์กลางคืนก็รักษาศีลโดยค้างคืนนะครับ เพื่อรักษาศีลจนไปถึงรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งของวันพระนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องนะครับได้มาเที่ยวในหมู่บ้านของเรานะครับ ซึ่งมีวัฒนธรรมหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องมาร่วมรักษาอุโบสถนะครับศีลห้าของเรานะครับ ที่หมู่ 6ตำบลถอนสมออำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีด้วยกันครับ
วันนี้ คณะกรรมการหมู่บ้านรักษาศีลห้าประจำหนกลาง ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจังหวัดสิงห์บุรี หมู่บ้านท่าช้างอำเภอท่าช้าง หมู่บ้านท่าช้างเป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่ เป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ติดกับริมฝั่งแม่น้ำน้อย ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพค้าขาย เนื่องจากเป็นผู้สืบเชื้อสายไทยจีน 80% ของประชากร การดำเนินการหมู่บ้านรักษาศีลห้าของชุมชนท่าช้างดำเนินไปด้วยดี เพราะชุมชนมีความสุขกายและสุขใจ โดยทุกคนในหมู่บ้านมีความเป็นอยู่ที่ดี มีอาชีพที่มั่นคง จึงทำให้ชุมชนเข้มแข็ง ส่งผลให้ทุกคนในหมู่บ้านมีความศรัทธาเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนา และวัฒนธรรมที่งดงามทั้งของไทยและจีน ชาวบ้านท่าช้างได้ดำเนินการตามกิจกรรมการส่งเสริมการรักษาศีลห้าอย่างมั่นคง เพราะมีแนวคิดพื้นฐานว่าศีลห้าคือการสร้างหลักประกันของชีวิตและสังคม เป็นหลักประกันอันก่อให้เกิดความสงบร่มเย็นเป็นสุข เป็นหลักมนุษยธรรมที่เสริมสร้างความเป็นมนุษย์ เป็นรากฐานของการสร้างความปรองดองสมานฉันท์และความปลอดภัยในด้านต่างๆ วันนี้ คณะกรรมการหมู่บ้านรักษาศีลห้าประจำหนกลาง ได้สัมผัสความสงบสุขอันเกิดจากการน้อมนำหลักธรรมในพระพุทธศาสนา ไปเป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในหมู่บ้านท่าช้างแล้ว ขอให้ชาวบ้านท่าช้าง ยึดมั่นในหลักเบญจศีลเบญจธรรม มีน้ำใจเสียสละแบ่งปันดำรงมั่นโดยความสมัครสมานสามัคคี ตลอดนิจนิรันดร์เทอญ
จากความร่วมมือของคนในชุมชนท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ชุมชนแห่งนี้จะเข้มแข็งไม่ได้ค่ะ ถ้าหากคนในชุมชนนะคะ ไม่มีความร่วมมือในการปฏิบัติในการรักษาศีลห้าอย่างต่อเนื่อง และมีคติธรรมประจำใจ ทั้งนี้สามารถเริ่มได้จากตัวเราเองก่อนค่ะ ขยายไปสู่คนในครอบครัว คนในชุมชน สังคมและประเทศชาติ ในครั้งถัดไปนี้นะคะ แหวนจะนำเสนอเกี่ยวกับหมู่บ้านชุมชนไหนที่เป็นหมู่บ้านชุมชนต้นแบบรักษาศีลห้าอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ
มีศีลสุขล้ำมีธรรมสุขใจ วอนพี่น้องไทย ช่วยกันใส่ใจจริงจัง ยุคสมัยสื่อออนไลน์ ทั้งโถมโจมตีใจเราทุกทาง มีศีลมีธรรมเคียงข้าง ชีวิตพบทางสุขใจ